เอ๊ะ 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 หนูจะออกกรงไม่ได้นะคะ ห้ามออกกรงนะคะ เอาชีสไหมคะ เอ๊ะ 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 เรื่องกินเรื่องใหญ่มากเลยกับพริกแกงเนี่ย หนูพริกแกงค่ะ เอาชีสไหมคะ เอาชีสไหม เออ เอาค่ะ หนูจะเอาชีส หนูเอาชีสค่ะแม่ ขออีก แม่ขออีกค่ะ ขออีก ขออีกค่ะ มาทางนี้ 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 มาทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ เออ เอาอีกไหม เก็บไว้กระพุ้งแก้มเต็มเลย แก้มป่องแล้ว เอาอีกไหม เอาอีกไหมคะ มาทางนี้ค่ะ หนูเอาไม่ถึงหรอกค่ะ แม่เวียนหัวมากเลย แม่ถ่ายกับหนูเนี่ย เอาชีสไหมคะ โอ้โห <laughs> นี่ชีสอยู่ทางนี้ค่ะ ชีสไหม โอ้โห หนูเอาเก็บไว้ไหนล่ะลูก เอ๊ะ ออกไม่ได้นะคะ หนูห้ามออกเลยนะคะ ฉี่เต็มเลย ทำไมชอบฉี่บนจักร เก็บไว้กินตุน พอแล้วค่ะ หนูจะลงมาไม่ได้นะคะ พอแล้วค่ะ เอ้ย เฮ้ย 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 ไปค่ะ ลงค่ะ เดี๋ยวร่วงค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวหล่นออกมาข้างนอก เดี๋ยวกระต่ายกัดนะลูก เดี๋ยวจิ๊บลิดมันกัดเอานะ เดี๋ยวพี่จูดกัด ยัง ยัง มาค่ะ มาทางนี้ค่ะ มานี่ค่ะ มานี่ค่ะ มาทางนี้ มานี่ค่ะ มา นี่ เอาไหมเนี่ย มาค่ะ ขึ้นนี่ค่ะ เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่ ลูกฉันนี่เรื่องกินเรื่องใหญ่มากเลยค่ะ เออ กัดเล็บแม่ทำไมอะลูก รู้เรื่องนะเนี่ย เรื่องของกินเนี่ย เอามาล่อนี่ อื้อหือ สุดยอด มาค่ะ เอาอีกไหมคะ เอาถั่วไหม พี่แกงเอาถั่วไหมคะ หนูเอาถั่วไหมคะ นี่ค่ะ ขึ้นมานี่ มานี่ค่ะ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะลูก ทางนี้ค่ะ โอ้โห เรื่องกินไว้ใจพี่แกงได้เลยค่ะ หอย ให้ไปตรงไหนก็ไป ให้ทำอะไรก็ทำค่ะ มาทางนี้ค่ะลูก เอาถั่วอีกไหมลูก ถั่วไหม เอาแอลมอนด์อีกไหม มา มาเร็ว มาเร็ว เร็ว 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 มาทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มานี่ค่ะ มาทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ ลูก ทางนี้ค่ะ แขนแม่บัง ทางนี้ค่ะ มานี่ค่ะ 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 เก่งมากค่ะ <laughs> เรื่องกินไว้ใจพี่แกงค่ะ พอแล้วนะคะ หนูเอาไปเยอะแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บค่ะ หนูอร่อยมากเลยค่ะ มันไม่โฟกัสหนูเลยอะค่ะ กล้องมันไม่ยอมโฟกัสหนูอะค่ะแม่ หนูตัวเล็กเกินไปค่ะ พอแล้วนะคะ คันเขี้ยวค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ